ยืนอยู่กันแท้กลางทงละเห็นนกเอี้ยงโมงจับอยู่เทิงงาทม เห็นกอไผ่ละเอ็นไหวตามลม เห็นกอไผ่ละเอ็นไหวตามลมป้าบัวลุงอมเพิ่นก็ก้มเฮ็ดลี สาวสอนละเพิ่นค้อนคู่น้อย ไปกับสาวสอยละคั่วหอยจุจี โตกันแท้ละจนว่าสิ้นเพิ่นขี้ โตกันแท้ละจนว่าสิ้นเพิ่นขี้ เพราะว่าเพิ่นแล่นหนีย้านงูแม่ซอย ถิ่มเสียมน้อย เสียมน้อยกับหอยเหียซา เพราะว่าความเพิ่นย้านกลับบ้านแต่โต มาร้องเพลงให้ฟังค่ะ วันนี้เห็นหญ้าสวยงามมาก คิดถึงเมืองไทยค่ะ คิดถึงนะคะ ที่ที่เราเคยอยู่ ถิ่นที่เราเคยเกิดเคยอยู่อาศัยใช่ไหมคะ เราเห็นแล้วคิดถึงบ้าน คิดถึงวัวควาย สมัยตอนเป็นเด็กที่เราทำมาหากินเนาะ ที่ทำไร่ไถนากันนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจ หรือยูมารุมฮักนายูก็ชอบเลี้ยงควายเนาะนะคะ สมัยเด็กๆ พ่อจะให้เลี้ยงควายอยู่ตลอดเวลา ก็คือจะไม่ได้ไปลงดำนาหรือว่าเกี่ยวข้าวกับพี่ๆเนาะนะคะ เพราะว่าเราตอนนั้นเป็นเด็กอยู่เกิดมาก็ได้เลี้ยงควาย ก็พาควายไปเล็มหญ้านี่แหละค่ะเนาะ พอเราเห็นหญ้าสวยๆเราก็เลยนึกถึงเมืองไทยนะคะ ก็เลยจะมาเล่าสิ่งต่างๆให้ฟังเนาะ พอเราโตขึ้นมาสักหน่อยอะที่ไร่ที่นาทำมาหากินของเราก็หมดนะคะ ไม่เหลืออะไรเลย มันก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไร เพราะตอนนั้นเรายังเป็นเด็กพ่อแม่เป็นคนตัดสินใจใช่ไหมคะ ปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยมีที่ทางทำมาหากินอีกเลยนะคะ จนกระทั่งอายุก็แก่แล้วอะค่ะเนาะ ก็เลยจะมาเล่าถึงเศรษฐกิจพอเพียงที่มีอะไรนะทอล์กโชว์คนดังที่ออกมาพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียง พูดถึงแซะคำสอนของผู้หลักผู้ใหญ่ พูดในทำนองไม่ให้เด็กๆเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ต้องไปเชื่อฟังคำสอนของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าคนเรานะ มันไม่ได้มีจิตใต้สำนึกในความคิดในด้านลบก็คงไม่ออกมาพูด ถึงจะมีบางคนที่ออกมาตอบโต้ว่าเขาไม่ได้พูดถึงหรือไม่ได้แซะ แต่เขาแซะถึงดาราดังที่เป็นเซเลบนะคะ อินฟลูเอนเซอร์อะไรเขาน่ะนะคะ ที่บอกเห็นเขาทำตามก็อยากทำตามเขา เพราะเห็นเขาทำตามแล้ว คนดูเยอะแยะ และอยากเห็นว่าวิถีชีวิตของเขาเป็นแบบไหน พอเราไปทำตามบ้าง อยากให้คนอื่นเห็น แต่มันไม่ได้เป็นดังหวังประมาณนั้นแหละค่ะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนที่ทำแล้วจะดังเหมือนกันใช่ไหมคะ บางคนก็ดังในรูปแบบต่างๆนั่นแหละ แต่สิ่งที่เราไปรับรู้รับฟังมาก็คือเราต้องดูว่าในการพูดของเขาเป็นแบบไหน คำพูดของเขาในทางที่เราได้ยิน ก็คือเขาไม่ได้เต็มใจที่จะทำ แต่เขาอยากจะทำเพราะเขาเห็นคนอื่นทำแล้วเห็นคนไปติดตามเห็น นะคะ มีชื่อเสียงไปทำ ก็เลยอยากไปทำ ทั้งๆที่ ความจริงคือตัวเองไม่ได้เพียงพอนั่นแหละ ตามที่เขาพูดเนาะ ก็เลยอยากจะมาให้รับรู้ว่า ถึงเรา จะไม่ชอบ ไม่อยากจะทำ หรือไม่คิดจะทำ พอไปหัดทำหรือไปอะไรกับการที่พูดว่า มันคนละอย่างกันนะ จากที่เราฟังน่ะ ถ้าเราไม่คิดจะแซะ เราต้องบอกว่า ผมเคยไปทำ ผมน่ะอยากจะทำตามนะคะ เศรษฐกิจพอเพียง แต่ผมไปทำแล้ว ผมไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะผมสู้ไม่ได้ ผมทำแล้วมันไม่สำเร็จ เพราะผมไม่ขยันพอ ผมไม่เก่งด้านนี้ ผมก็เลยเลิกทำ แต่สำหรับคนที่จะไปทำ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้เป็นอย่างนั้น ก็ว่าไปใช่ไหมคะ นั่นคือการแซะผู้อื่น แต่คำพูดของเขาเริ่มต้นมาเราเห็นได้ชัดเลยว่าแซะถึงคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ถึงใครจะมองเห็นอีกต่างหนึ่ง ก็อยู่ที่การมุมมองของแต่ละคน แต่ในส่วนตัวเรามองเห็นมุมมองของเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็อยากจะให้ดูนะคะ หลายๆประเทศนั่นแหละค่ะ ที่นำเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่9 รัชกาลที่10 ท่านทรงต่อยอดมานี่แหละค่ะเนาะ เพราะรัชกาลที่9 ท่านทำแบบไหน รัชกาลที่10 ท่านก็ทรงรับรู้ทุกอย่าง เพราะนะคะ ไปไหนไปด้วยกันน่ะ เสด็จไปที่ไหนก็เสด็จไปด้วยกันนั่นแหละค่ะเนาะ ตามที่เราเห็นนะคะ ในวัยเยาว์นะคะ ทุกคนก็คงรับรู้เนาะนะคะ มีแต่คนที่ ใจบอด หรือว่าเกิดไม่ทัน หรือไม่ได้ศึกษานั่นแหละค่ะ จึงจะมองไม่เห็นสิ่งนั้นเนาะ มันมีหลายประเทศยกตัวอย่าง มายเลิฟเจขอยกตัวอย่าง2ประเทศที่มองเห็นได้ชัด ประเทศภูฏาน ให้ลองไปศึกษาดูว่าท่าน นะคะนำเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปในประเทศของท่าน นะคะ แล้วก็พัฒนาประเทศของตัวเองให้พออยู่พอกินพอเพียงนั่นแหละค่ะ ประเทศที่2ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือรัสเซีย จากที่แผ่นดินแห้งแล้งนะคะ แล้วก็ได้มาทำเศรษฐกิจพอเพียงปลูกข้าวสาลี ส่งขายออกทั่วโลกนั่นแหละค่ะ นั่นคือนำเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงมาปฏิบัติตาม ถ้าใครไม่ดูข่าวไม่รับฟังข่าวสารปิดหูปิดตาก็จะไม่รับรู้ข่าวสารในสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมคะ แต่ใช่ว่าเราจะต้องเชื่อคนอื่น ถ้าสิ่งที่เขาพูดมาถ้าเราเห็นแย้งเราก็สามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลได้ เดี๋ยวนี้ข้อมูลมันมีเกิดขึ้นในโลกโซเชียลมากมาย เราต้องรู้ว่าโซเชียลอันไหนนะคะ ที่เป็นข้อมูลจริงหรือไม่จริง เราก็ต้อง คิดวิเคราะห์แยกแยะเอาเนาะ อันนี้ก็เลยมาพูดถึงคนนี้แหละที่ออกมาพูดนะคะ ตามที่เราได้ติดตามข่าวหรือว่ายังไงล่ะคะหลายๆคนก็รู้แล้วแนวความคิดเป็นแบบไหนใช่ไหมคะ ก็คงจะเป็นแนวความคิดในทางเดียวกันนั่นแหละค่ะเนาะ นะคะ แม้วันนี้เห็นไหมคะ เนาะเราก็ได้เห็นแล้วแหละ มายเลิฟเจก็เลยมาเล่าให้ฟังนี่แหละว่า บางคนที่เขามาอยู่ต่างประเทศน่ะ ถ้าใครจะบอกว่าอยู่ต่างประเทศแล้วมีความสุขสบายประเทศเขาเจริญรุ่งเรือง ประเทศเขาดีทุกอย่าง ลองมาอยู่ประจำแล้วจะรู้ นะคะ ขนาดคนที่เขารวยมหาศาลแล้ว เงินทองมากมายมหาศาล ยังดิ้นรนเพื่อจะกลับบ้าน เพื่อจะกลับประเทศของตัวเองเนี่ย เห็นไหมคะ ถ้าสบายจริงดีจริงทำไมต้องดิ้นรนกลับไปล่ะใช่ไหม ให้นึกง่ายๆแค่นี้แหละค่ะ คนที่มาอยู่ ถ้าคนที่เขา ชอบ มันก็เรื่องส่วนตัวของเขาอะเนาะนะคะ บางคนมาแล้ว มาลำบากนะคะ ดิ้นรนต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด มันก็ไม่ได้สุขสบาย มันมีทั้งด้านดีและด้านเสีย ประเทศเราไม่ใช่ว่าจะไม่เจริญ ประเทศเราเจริญมากๆนะคะ และคำสอนที่บอกว่าอย่าไปเชื่อผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย บอกเลยเนี่ย ไม่เห็นด้วยเลยคำพูดแบบนี้ คำสอนของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาผ่านประสบการณ์มาเยอะ เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมามากเนี่ย ฟังบ้างก็มีประโยชน์ให้กับตัวเอง คำสอนเนี่ยของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยสอนให้เด็กๆเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ประเทศนอกจะบอกไว้ก่อนนะ เมื่อคุณแก่ชรามา ต่างคนนะคะ ต่างก็ทำมาหากินของตัวเอง พอแก่ชรามา ลูกหลานนานๆมาหาที ไปอยู่บ้านคนชรา นานกว่าจะนะคะ มันก็หลายอย่างเนี่ย ถ้าเรา อย่างบ้านเราเนี่ย ยังบอกลูกบอกหลานข้างบ้านเราได้นะว่า ซื้อของให้ยายหน่อย ยายฝากซื้อนี้หน่อย ยายฝากซื้อก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งหน่อย เข้ามาบ้านเพื่อให้ยายกินใช่ไหม ขอร้องคนข้างบ้านก็ได้ ไม่ใช่เครือญาติกันนี่แหละ แต่ฝากเขาซื้อได้นะ แต่ประเทศนอกฝากใครซื้อไม่ได้นะคะ ประเทศนอกก็คือต้องจ้างเขาเป็นรายชั่วโมงนะคะ เขาถึงจะไปซื้อของให้เราได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนสนิทจริงๆนะเขาอาจจะช่วยนะคะ เป็นบางคน แต่ส่วนมากส่วนรวมคือเราต้องจ้างเขาเป็นชั่วโมง เพื่อให้เขาไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เรา เราจึงจะได้สิ่งที่เราอยากได้กลับมา จ้างเขา1ชั่วโมงอะไปซื้อของให้หน่อย เราก็เขียนนะคะ สลิปให้เขาแหละ เขียน เขาเรียกอะไร เขียนว่าเราอยากจะได้อะไรนั่นแหละอะ มายเลิฟเจ ลืมแล้วไม่รู้เรียกว่าอะไรบ้านเราเนี่ย นั่นแหละค่ะ เขาก็ไปซื้อให้ถึงจะได้กลับมานะคะ ไม่เหมือนบ้านเรานะคะไหว้วานกันได้ สำหรับคนที่จะเชื่ออะไรที่ คนที่ นะคะ ที่จะพูดและทำให้สังคมเราแตกแยกทำให้เด็กๆของเรานะคะ ไม่รู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีของประเทศเราคือเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ลองคิดตรึกตรองให้ดีนะคะ ว่าอะไร คือสิ่งที่ถูกต้องอะไรคือสิ่งที่ จะทำให้สังคมเรา ขาดความอบอุ่น ขาดความเห็นอกเห็นใจเมตตาเผื่อแผ่กันเนี่ย อันนี้ไม่ดีมาก ให้ลองมาอยู่ต่างประเทศแล้วคุณจะรู้ว่าประเทศเราดีที่สุด เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ